สวัสดีครับ นาทีนี้สถานการณ์ของทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ย ก็เหลือที่ขับเคี่ยวกันเนี่ยดูเข้มข้นหน่อยก็มีอยู่สองทีมก็คือ liverpool กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ตอนนี้ก็มาโฟกัสกันอยู่สองทีม เพราะสเปอร์เองเนี่ยก็ไปแพ้พิษเฮงและปฏิกิริยาแกไวจริงๆ ถ้าพูดถึงผู้รักษาประตูที่เป็น shot stopper ก็ต้องบอกเลยว่าผมให้เดวิด เดเกอาเนี่ยน่าจะเป็นเบอร์หนึ่ง ของวงการผู้รักษาประตู เพราะเทียบกันแล้ว ไม่มีใครมีปฏิกิริยาดีหรือการยืนตำแหน่งดีเท่าเดวิด เดเกอาเท่าที่ดูดูมานะครับ แต่ถ้ามองภาพรวมในการ เล่นฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยผู้รักษาประตูจะต้อง มีจังหวะการใช้เท้าโดยเล่นเป็น sweeper ด้วยเนี่ย เดวิด เดเกอาเนี่ยอาจจะมาด้อยกว่าคนอื่นตรงนี้โดยเฉพาะถ้ามาเทียบกับอลิซงหรือเอเดสัน ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูที่มีการใช้เท้าที่ดีกว่า โดยเฉพาะการเล่นแบบผู้เล่น outfield นะครับแต่ถ้า shot stopper เนี่ยเดวิด ดี เกอาเนี่ย ผมให้เขาเป็นเบอร์หนึ่ง การที่สเปอร์เนี่ยแพ้แมนยูเนี่ยในเกมนั้นนะครับก็เลยทำให้ สถานการณ์ของสเปอร์เนี่ยถูกทิ้งห่างออกไปมากนะครับ เลยเหลืออยู่แค่สองทีมที่คะแนนใกล้เคียงกันก็คือ liverpool กับ แมนซิตี้หลังจากเกมที่จะเตะกันคืนนี้แหละนะครับวันที่ผมบันทึกเทปเทปเนี่ย liverpool จะเปิดบ้านเจอกับพาเลสนะครับซึ่งปู่ลอยเนี่ยจะพาทีมมา ก็คนคุ้นเคยกันแหละนะครับ จากนั้น แมนซิตี้ก็ยังมีภารกิจนะครับ ที่จะต้องเล่นในวันที่ยี่สิบสอง โดยที่ไปเล่นในลีกคัพหรือคาราบาวคัพเนี่ยกับเบอร์ตัน ซึ่งเกมแรกเนี่ยแมนซิตี้ก็ถล่มมาเละเทะนะครับดังนั้นเกมนี้ก็เชื่อว่า rotation เยอะแน่นะครับ ถัดไปในวันเสาร์ที่ยี่สิบหก แมนซิตี้เนี่ยก็ต้องเล่นในรายการ เอฟ เอ คัพเจอกับเบอร์ลี่นะครับโดย ตัวเองเป็นเจ้าบ้าน ซึ่งนาทีนี้ก็ต้องชั่งใจว่า เบอร์ลี่เนี่ย จะยังส่งผู้เล่นชุดหลักลงในรายการ เอฟ เอ คัพหรือเปล่าหรือจะพยายามรักษาตัวรอดในพรีเมียร์ลีกให้ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นเราอาจจะเห็นเบอร์ลี่เนี่ยส่งชุดผู้เล่นที่มีตัวสำรองลงไปเยอะนะครับ เพื่อที่เก็บผู้เล่นตัวหลักไว้ สู้เพื่อหนีตกชั้นแต่ในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเบอร์ลี่เองเนี่ยก็พ้น ในสามทีมตกชั้นเนี่ย พ้นขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงกับห่างพอจนอุ่นใจนะครับก็เป็นไปได้ที่เบอร์ลี่เนี่ยอาจจะมีการ save ผู้เล่นดังนั้น เกมที่เจอเบอร์ลี่เนี่ยก็ตีซะว่าแมนซิตี้เนี่ยเก็บสามแต้มเต็มได้ ไม่น่าพลาด จากนั้นในวันที่ยี่สิบเก้า แมนซิตี้ก็เจอนิวคาสเซิลโดยออกไปเยือน ในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยก็ยังเห็นนิวคาสเซิลเนี่ยมีการเสริมผู้เล่น ที่พอที่จะคุกคาม ทางแมนซิตี้ได้เลย ถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้นะครับนิวคาสเซิลก็ไม่แม้จะเล่นในบ้านก็ไม่น่าจะรอด นะครับ และ ก็จะทำให้คะแนนที่แม แมนซิตี้เนี่ยตามหลังเราอยู่เนี่ยสี่แต้มก็จะขยับเข้ามาเพราะ liverpool จะมาเตะทีหลัง ซึ่งเตะดึกมากของ Monday Night นะครับก็คือ อ่าคืนวันที่สามสิบ เตะกับเลสเตอร์ซึ่ง liverpool เปิดบ้านรับเลสเตอร์ ก็ สถานการณ์ ถ้า แมนซิตี้เนี่ยเก็บสามแต้มได้ก็จะขยับเข้ามาใกล้เหลือแค่แต้มเดียว liverpool จะต้องชนะเลสเตอร์สถานเดียวนะครับในเกมนี้ในวันที่สามสิบ จากนั้น ในวันที่สาม แมนซิตี้ก็จะเล่นก่อนนะครับเจอกับอาร์เซนอล เปิดบ้านเจออาร์เซนอลซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่แนวรับไม่ดีเอาซะเลยนะครับแล้วก็กองกลางก็ยังมีจุดอ่อนเยอะผมก็เชื่อว่า อาร์เซนอลไม่น่าจะ ต้านแมนซิตี้ได้แม้ว่า จะเป็นทีมที่ มีผู้เล่นที่มีศักยภาพสูงก็ตามไม่น่าจะรอดนะครับก็ เกมนี้ ก็จะทำให้สถานการณ์ของแมนซิตี้เนี่ย ขยับเข้ามาเบียดเลยอีกแล้วเหลือห่างกันแค่แต้มเดียวนะครับ ส่วนวันรุ่งขึ้น liverpool ก็ไปเตะ วัน Monday Night อีกแล้วนะครับ ก็ไปเจอกับเวสต์แฮม ซึ่งเตะตอนตีสามซึ่ง liverpool จะไปเยือนแล้วในเกมนี้ นะครับเวสต์แฮมก็ดีขึ้นเรื่อยๆ มีผู้เล่นอันตรายหลายตัวนะครับแต่ว่าก็ถ้าอานาโตวิชย้ายไปเล่นในลีกจีน ก็เป็นสถานการณ์ที่ liverpool เนี่ยไม่ต้องเจอกองหน้าที่แพรวๆแบบอานาโตวิชเนี่ย เป็นผู้เล่นที่ดูแลยากแม้ว่าแนวรับเราจะเป็นแนวรับที่มีคุณภาพก็ตาม ผ่านสถานการณ์ตรงนี้เนี่ย ถ้า liverpool เนี่ย ไปเล่นได้ตามฟอร์มที่เคยเล่นได้ก็ จะขยับแต้มกลับมาห่างอยู่สี่แต้มเหมือนเดิมนะครับ และในวันที่เก้า liverpool ก็จะเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธ ซึ่งมันเป็นวันเสาร์นะครับ เตะเวลาสี่ทุ่ม ถัดมาจากนั้น ทาง แมนซิตี้ก็จะมาเตะหลังเราโดย เปิดบ้าน รับการมาเยือนของเชลซี ที่ทำให้แมนซิตี้เนี่ยเจ็บปวด ในวันเสาร์ที่เก้าเนี่ย liverpool เนี่ย อาจจะขยับแต้มห่างเป็นเจ็ดแต้มแล้วก็ ทำให้สถานการณ์ความกดดันเนี่ยกลับไปสู่แมนซิตี้ซึ่งจะต้องเตะหลังเราวันหนึ่งนะครับ ใน premier league เกมนี้นะครับ ถ้าแมนซิตี้ เล่นได้ละเอียดจริงนะครับก็อาจจะเก็บสามแต้มได้ก็มีโอกาสนะครับที่แมนซิตี้จะเสียแต้มจากเกมเชลซีได้นะครับ ถัดมา ใน วันที่สิบเก้านะครับเป็นวันอังคาร liverpool ก็จะเล่นใน ยู ซี แอล เจอกับพี่เสือนะตอนตีตีสองสี่สิบห้านะครับก็เปิดบ้านรับการมาเยือนในเกมที่ไม่มีฟันไดนะครับก็ถือว่าฟันไดได้พักอีกเกมหนึ่ง ถัดจากนั้น วันพุธที่ยี่สิบนะครับ แมนซิ ก็จะไปเยือนชาลเก้นะครับ ในรายการ ยู ซี แอล แล้วก็ liverpool ก็ไปเยือนแมนยูนะครับซึ่งเดินทางไปประมาณสัก ห้าสิบกว่าไมล์ นะครับ ไปเยือนแมนยูในเกมแดงเดือด ซึ่งเตะกัน สามทุ่มห้านาที ในสถานการณ์นี้แมนยูเนี่ยความมั่นใจกำลังมานะครับแล้วก็เตะ ยู ซี แอล แล้วก็ได้พักยาวกว่า ก็สภาพร่างกายเนี่ยจะสดกว่า liverpool เนี่ยได้พักอยู่ทั้งหมดประมาณห้าวันก็ ไม่เป็นรองมากนักนะครับ ถัดมา ในวันเดียวกันนะครับ แมนซิตี้ก็จะไปเยือนเอเวอร์ตันในสถานการณ์ที่เยือนเอเวอร์ตันเนี่ย ถ้าเอเวอร์ตันเล่นได้เหมือนที่เล่นกับ liverpool เนี่ย ก็จะเป็นทีมที่น่ากลัวนะครับ ใน premier league สถานการณ์ตอนนี้นะครับทั้งคู่เนี่ย ก็ยากจะคาดเดาและภาพตรงนี้หลังจากนั้นอีกสามวัน liverpool ก็ ไปเล่นใน midweek ในวันพุธนะครับ เจอวัตฟอร์ดเตะตอนตีสาม ส่วนทาง ทางแมนซินะครับเล่นกับเวสต์แฮม โดยเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมเตะตีสามเหมือนกันนะครับ จากนั้น liverpool ก็ไปเล่น เมอร์ซีไซด์ดาร์บี้ โดยไปเล่นในเดือนมีนาและต้นเดือนมีนาเพราะมันเป็นช่วงคาบเกี่ยว เกมยากสองเกมในเกมเยือนใน เยือนในแดงเดือดแล้วก็เยือนในเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้ ซึ่งก็จะเตะ คืนวันที่สองนะครับเวลาสี่ทุ่ม ทาง แมนซิตี้เองเนี่ยในวันเดียวกันก็ไปเยือนบอร์นมัธนะครับในสถานการณ์แบบนี้ การขับเคี่ยวเนี่ยลุ้นกันนะต่อนัดจริงๆ ถ้ามองจากภาพตรงนี้ ต้องบอกว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่แมนซิตี้เนี่ยจะเตะก่อนแล้วก็จะทำแต้มขยับเข้ามาเหลือห่างแค่แต้มเดียว ซึ่ง ถ้าผู้เล่นหรือกุนซือเนี่ยไม่รู้จักหาวิธีที่จะ มาผ่อนคลายแรงกดดันเนี่ย มีโอกาสเป็นไปได้ที่ผู้เล่นเนี่ยจะเต้นนะครับ โดยเฉพาะถ้าในเกมใดเกมหนึ่งเนี่ยมีการ สะดุดหรือไปเล่นจนกระทั่งในนาทีที่เก้าสิบแล้วยังยิงประตูไม่ได้เนี่ยนะครับก็เป็นน่าเป็นห่วง แต่เมื่อมองจากผลงานของ liverpool ที่ผ่านมา มีเกมเดียวที่ liverpool ยิงประตูไม่ได้ก็คือเกมเปิดบ้าน รับการมาเยือนของแชมป์เก่า เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นอกนั้น liverpool ยิงได้ทุกเกมนะครับ และ ที่ผ่านมา liverpool ก็ไม่มีเกมไหนเลยที่เสีย ถึงสองประตูยกเว้นเกมที่ไปแพ้ ที่เอติฮัดสเตเดียมเสียประตูมากที่สุดก็เสียแค่ลูกเดียว ตอนนี้แหละนะครับ สิบเอ็ด วันที่ liverpool จะได้พักไปพักผ่อนที่ดูไบแล้วก็ไปซ้อม session พิเศษที่ดูไบเพื่อไปรับอากาศอบอุ่น ผ่อนคลายแรงกดดันนะครับบรรยากาศหนาวๆมากมันก็ซึมเศร้า ผู้เล่นมัน ยากที่จะรักษาความกระตือรือร้นได้ ก็เหมือนกับไป ไปเติมพลังแล้วก็กลับมาลุยกันใหม่นะครับ ในสถานการณ์แบบนี้ แทบจะกระทิบกระพริบตาไม่ได้เลยเพราะ มีการวางโปรแกรมแบบให้แมนซิเตะก่อนบ้างนะครับเราเตะก่อนบ้างสลับกันไปเตะวันเดียวกันก็มี นี่คือเสน่ห์ของ บาร์เคลย์ premierร์ลีกนะครับก็ถึงตรงนี้ ติดตามดูกันนะครับยังไม่สามารถมั่นใจได้กับสถานการณ์แบบนี้ โอกาสเป็นไปได้ทุกรูปแบบแต่ ถ้าดูจาก การ ประเมินของ เว็บ นอกนะครับก็มองว่า liverpool เนี่ยมีโอกาสคว้าแชมป์ได้ประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนคู่แข่งอย่างแมนซิตี้เนี่ยมีโอกาสแซงคว้าแชมป์ได้ประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เหนือกว่ากันครึ่งๆ เพราะฉะนั้นไอ้เหนือกว่ากันครึ่งๆเนี่ยมันก็ยังไม่แน่นอนนะครับจะเอาชัวร์มันก็ต้องเหลือนัดสุดท้ายแล้ว liverpool ยังมีแต้มเหนือกว่าแมนซิตี้เนี่ยสี่แต้มนะครับ เกมสุดท้ายเนี่ยอะไรเกิดขึ้นเราก็ไม่สนแล้ว สวัสดีครับ